BMW ค่ะ ตัว Z สี่ ยี่สิบ i M Sport นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองร้อยสิบแปด แรงม้า ประกอบนอกทั้งคันจากเยอรมันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแจ็คกี้ Mega Used Car นะคะ และสุดหล่อข้างๆแจ็คค่ะ ก็คือ BMW ค่ะ ตัว Z สี่ ยี่สิบ i M Sport นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองร้อยสิบแปด แรงม้าค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport แท้รอบคันจากโรงงานนะคะ สวยๆ หล่อๆ แบบนี้เลยนะคะ รถปี สองพันสิบสอง ค่ะ ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะ รุ่น แอล ซี ไอ ที่สำคัญที่สุดนะคะ รถคันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ได้สีขาวเมทัลลิกค่ะ เบาะภายในเป็นเบาะสปอร์ตสีแดงด้วยนะคะ ราคาพิเศษค่ะ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ จัดไฟแนนซ์ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ หากจัดไฟแนนซ์เต็มฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันรับรถนะคะ เรามาดูด้านในกันค่ะ รถสวยนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานครบครันนะคะ ออปชั่นเต็มเลย ภายในตกแต่งด้วย Kevlar ค่ะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นตัว M Sport เลยค่ะ หล่อมากเลยนะคะ คันนี้โหชอบมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม ตัว iDrive นะคะ เราก็จะได้ตัว Pop Up ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปปิดหลังคาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วการันตีเลขไมล์แท้ค่ะ เพียงแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ ใครที่พลาดนะคะ อย่าลืมนะคะ คือคันนี้ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ค่ะ และตอนนี้นะคะข่าวดีคือสุดหล่อของเรายังไม่มีเจ้าของนะคะ รับชมรถคันนี้นะคะที่ Mega Used Car สาขาดอนเมืองค่ะ หรือติดต่อแจ็คกี้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก สี่ ห้า หก สาม ห้า แล้วพบกันนะคะ